ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะพี่ๆบายบายเย็นๆวันนี้นะคะ น้องก็มีพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ สวยๆหลากหลายรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ แอดไลน์มาหรือจะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์กันนะคะพี่ๆ0979924572นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่พี่ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่171นะคะพี่ EP ที่171นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่1นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่1นะคะ พี่ๆเป็นหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้เป็นหลวงปู่บุญเข่าบ่วงเนื้อว่านนะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่1นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่2รายการที่2นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นอินนะคะ เป็นเครื่องรางนะคะของทางภาคเหนือนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเครื่องรางของทางภาคเหนือนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆเครื่องรางของทางภาคเหนือนะคะพี่ๆเขาเรียกว่าอินไม้แกะนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆอินไม้แกะนะคะ เป็นเครื่องรางนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่2นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่3รายการที่3เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆรายการที่3นะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่4รายการที่4เป็นพระปิดตาสามเกอนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระปิดตาสามเกอนะคะ ของหลวงพ่อทานะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้ของหลวงพ่อทานะคะพี่ๆมีค่าความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีค่าความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ พระปิดตาสามเกอนะคะ หลวงพ่อทานะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่4นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่4นะคะพี่ๆต่อมารายการที่5รายการที่5เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่5นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ๊ะพี่ๆรายการที่5นะคะพี่ๆต่อมารายการที่6รายการที่6นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์เล็กนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไว้ให้ลูกให้หลานคล้องคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานคล้องคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะพระบ้านพระเหมานะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่6นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่7รายการที่7เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินนะคะชลบุรีนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาพิเศษแบ่งปันเลยนะจ๊ะรายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะจ๊ะแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะพระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินนะคะชลบุรีนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่7นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่8รายการที่8เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อทานะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อโบราณโบราณนะคะพี่ๆรายการที่8นะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนทักทายน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะพี่ๆเป็นรายการที่8นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นที่2นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรุ่นที่2นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการต่อมานะคะ รายการต่อมารายการที่9รายการที่9เป็นพระนางพญานะคะ รายการนี้นะคะ วัดนางพญานะคะ เนื้อสีเขียวๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ พระนางพญานะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลย เนื้อออกเขียวๆแบบนี้นะคะ พี่ๆพระนางพญานะคะ พิษณุโลกนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่9นะจ๊ะพี่ๆรายการที่9นะคะ ต่อมารายการที่10 รายการที่10เป็นพระรอดหล่อโบราณนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระรอดลำพูนนะคะ หล่อโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระเก่าพระบ้านเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้รายการที่10นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะพระสวยพระเก่านะคะพี่ๆรายการที่10นะคะ เป็นพระรอดหล่อโบราณนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่11รายการที่11นะคะ เป็นพระซุ้มกอหล่อโบราณนะคะ รายการนี้นะคะ หล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะคะพระซุ้มกอนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระซุ้มกอหล่อโบราณนะคะ หล่อกันสวยๆแบบนี้เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมานะคะ รายการต่อมารายการที่12รายการที่12เป็นพระเนื้อดินกำแพงเพชรนะคะ เป็นพี่รายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระซุ้มกอนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักไลน์กันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหรือจะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ0979924572นะคะพี่ๆรายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่12นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อมารายการที่13รายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อไร่ขิงนะคะพี่ๆจ๋าปี2476นะจ๊ะพี่ๆข้างหลังมียันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณนะคะ ของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่14รายการที่14นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระแท่นศิลาอาสน์นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเหรียญพระแท่นศิลาอาสน์นะคะพี่ๆเราข้างหลังนะเขียนว่าเราจะเดินตามพระอริยาเจ้านะคะ พระแท่นศิลาอาสน์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่14นะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่15รายการที่15เป็นเหรียญ เป็นเหรียญธนาคารศรีนครนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเขาเขียนว่าธนาคารศรีนครนะคะ ครบ 25 ปีนะคะพี่ๆจ๋า ครบ 25 ปีธนาคารศรีนครนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ พี่ๆเหรียญธนาคารศรีนครนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 15 นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 16 รายการที่ 16 เป็นเหรียญที่ระลึกท้าวสุรนารีนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ ปี 2510 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญท้าวสุรนารีนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันไปเลยนะคะ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะพี่ๆเหรียญข้าวหลามตัดนะคะท้าวสุรนารีนะคะพี่ๆปี 2510 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 17 รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ ปี 2466 นะคะพี่ๆเหรียญอันนี้นะคะ ค่อนข้างสึกหน่อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเจ้าของเดิมน่าจะใช้งานกันมาบ้างแล้วนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ ปี 2466 นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะพี่ๆสนใจรายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 18 รายการที่ 18 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ รายการนี้นะคะ รูปหล่อโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 18 นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 18 นะคะ ต่อมารายการที่ 19 รายการที่ 19 เป็นพระอุปคุตนะคะ ของหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆพระสวยพระเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระสวยพระเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆพระอุปคุตนะคะ ของหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสะสมไว้เป็นของเก่าไว้ให้ลูกให้หลานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 20 รายการที่ 20 นะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆวัดช้างให้นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 21 รายการที่ 21 เป็นพระประธานนะคะ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระประธานหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ราคาแบ่งปันพี่ๆทุกรายการเลยนะคะ ต่อมานะคะ รายการต่อมารายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ เป็นขุนแผนพายคู่นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ กุวัดบ้านกลางนะคะ รายการนี้นะคะ กุวัดบ้านกลางนะคะ ขุนแผนพายคู่นะคะ สุดคุ้มเลยนะจ๊ะพี่ๆได้ไปสุดคุ้มแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า รายการที่ 22 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะพี่ๆขุนแผนพายคู่สุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 22 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 23 รายการที่ 23 นะคะ รายการนี้เป็นพระลีลาฝักไม้ดำนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระลีลาฝักไม้ดำนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการนี้ก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆพระลีลาฝักไม้ดำนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ 23 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 24 รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระพิมพ์นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระพิมพ์ทรงครุฑนะคะ วัดคูสลอดนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบโบราณเก่าๆแบบนี้มาเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆพระพิมพ์ทรงครุฑนะคะ วัดคูสลอดนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่ 24 นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแอดไลน์มาสอบถามน้องนิชากันได้เลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ราคารายการละ 100 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP 171 นะจ๊ะพี่ๆรายการละ 100 บาทนะคะ สนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 25 รายการที่ 25 เป็นพระเนื้อผงดำนะคะ ของหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินนะคะ เก่าเก่าโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าเก่าโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 26 รายการที่ 26 เป็นขุนแผนนะคะ ของหลวงพ่อเต๋นะคะ รายการนี้นะคะ ขุนแผนเนื้อดินนะคะ ของหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะคะ นครปฐมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆของหลวงพ่อเต๋นะคะ วัดสามงามนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 26 นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าโทรมาสอบถามมาพูดคุยราคากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อมารายการที่ 27 รายการที่ 27 นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของทางภาคใต้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระปิดตาสายภาคใต้นะคะ พี่ๆเขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอามาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ ทางภาคใต้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 28 รายการที่ 28 เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดเกตชัยโยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 28 นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงหาน้องนิชาได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 28รายการที่ 29 ขออภัยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ 29 นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ ปี 2411 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าปี 2411 นะคะ พระสมเด็จวังหน้าแบบนี้นะคะ พี่ๆมีฝังพลอยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่ค่อยพบเจอนะคะ พี่ๆรายการนี้หายากๆอยู่นะคะ พี่ๆจ๋าน้องนิชาก็ไม่ค่อยพบเจอนะคะ พระสมเด็จวังหน้านะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้รายการที่ 29 นะคะพี่ๆปี 2411 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 29 นะคะ ปี 2411 นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 30 รายการที่ 30 เป็นพระเปิมลำพูนนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกรอบโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะรายการที่ 30 นะคะพี่ๆจ๋าพระเปิมลำพูนนะคะ สนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ 30 นะคะ ต่อมารายการที่ 31 รายการที่ 31 นะคะ เป็นยอดขุนพลนะคะ รายการนี้ทางจังหวัดแพร่นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆโบราณโบราณกันเลยนะคะพี่ๆยอดขุนพลนะคะ ยอดขุนพลหงนะคะ จังหวัดแพร่นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ โบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ 31 นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 31 นะคะต่อมารายการที่ 32 รายการที่ 32 เป็นพระเชียงรุ้งนะคะ รายการนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะ ดูใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันยามเย็นวันนี้นะคะพี่ๆรายการละ100 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทมีค่าจัดส่ง50 บาทนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 33 รายการที่ 33 เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ เนื้อผงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกเนื้อผงนะคะ เก่าเก่าโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าเก่าโบราณโบราณกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำมาอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบกันน้ำมากันอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 33 นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 34 รายการที่ 34 เป็นหูยาลพบุรีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพระเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆมีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ก็ถูกใจแล้วก็มาเช่าซื้อกับน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็ติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะพี่ๆจ๋าหูยาลพบุรีนะคะพี่ๆต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะพี่ๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าของ EP ที่ 171 นะคะพี่ๆของยามเย็นวันนี้นะคะ รายการนี้นะคะเป็น ขุนไกรกุวัดพระรูปนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะพี่ๆรายการที่30นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ น้องนิชาก็เอาพระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ยามเย็นวันนี้นะคะในราคาพิเศษนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทนะคะพี่ๆรายการละ100 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า0979924572นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะพี่ๆน้องใช้ขนส่งนะคะไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ รับประกันพระตรงปกแน่นอนนะคะ สนใจรายการไหนก็ติดต่อกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ